สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับกับมวยเด็ดครับวันนี้ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับมา จัดหนักจัดเต็มให้ที่ช่อง7สีนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่14พฤศจิกายน2564จัดไปให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีเริ่มแข่งขันเวลา 14.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับไม่ขมไม่ฝาดนะครับสกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับ มีความรู้สึกที่แตกต่างให้ความรู้สึกที่ นิ่มนวลและก็ ลมหายใจสดชื่นนะครับต้องยกให้ยาสมุนไพรไทยไผ่นะครับสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับบอกว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟแนะนำไปนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับครับเพื่อไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่1ในรายการมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่21สาย4นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือปอเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ VIP นะครับวันนี้เจอทางด้านเพิงพระการสอสละชีพหรือเพชรแมงป่องสิทธิ์สอดสิงห์หรือยูฟ่าบูมเด็กเซียนเก่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด114 ปอนด์นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่21สาย4นะครับเมื่อเช้านี้วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับหรือปอเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ VIP นะครับชั่งน้ำหนักได้ 115.6 ลดไป 1.6 ส่วนทางด้านเพิงพระการครับสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ 114.8 ลดไป 0.8 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีกันบ้างครับก็2ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่า ลุ่มๆดอนๆครับมีแพ้มีชนะครับก็ชนะคะแนนจิ๊บจ้อยเพชรหนองจิกเมื่อวันที่14ธันวาคม263ที่หาดใหญ่แล้วก็ล่าสุดนะครับมาแพ้เกาะเต่าเพชรสมนึกเมื่อวันที่17ตุลาคม264ที่วิกหมอชิดครับแบบชูสวนก็ถือว่า ให้การเคารพผู้ตัดสินก็แล้วกันนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเดี๋ยวไปดูเพิงพักการสอสละชีพกันบ้างนะครับ2ฟอร์มหลัง3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับก็2ฟอร์มหลังครับชนะน็อกเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเมื่อวันที่5พฤศจิกายน263ที่ราชดำเนิน ครับแล้วก็ แพ้คะแนน เดชสุพรรณนุ้ยสี่มุมเมืองวันที่2ธันวาคม 263 ที่ราชดำเนินนะครับครับฟอร์มหลังนี่คือปี 63 ทั้ง2ฟอร์มนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพอพระการสอสละชีพหรือเพชรแมงป่องสิทธิ์สอดสิงห์หรือยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับถือว่าเป็นมวยฝีมือดีครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงแล้วก็เข่าในถือว่าซ้อมมาดีครับซ้อมที่ลพบุรีค่ายมวยสอสละชีพนะครับของกำนันด้งครับหรือ นายกด้งของเรานะครับก็มีหลานชายครับพี่จุ๋มสอสละชีพดูแลอย่างใกล้ชิดครับทั้งการฟิตซ้อมการดูแลเรื่องร่างกาย ที่พักอาศัยนี่ไม่ต้องพูดถึงการบำรุงไม่ต้องพูดถึงหน้าเสือไม่ต้องพูดถึงวันนี้นะครับผมมองว่าเพิงพระการสอสละชีพนี้กำลังใจดีร่างกายดีครับมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ มวยคู่ที่ หนึ่งในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพิงพระการสอสละชีพนะครับเป็นนักชกจากบุรีรัมย์นะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสละชีพที่จังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพิงพระการสอสละชีพน่าจะคว้าชัยกลับบ้านได้นะครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านเพิงพระการสอสละชีพนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับก็วันนี้เป็นมวยในรายการนะครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือเชษฐ์ทุ่งว้าหรือชอสลาวุธยิมนะครับวันนี้เจอทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือเช่นเดียวกันนะครับมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด114ปอนด์เมื่อเช้านี้พยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งน้ำหนักได้114ครับเท่าพิกัดพอดีส่วนเกาะเต่าเพชรสมนึกชั่งน้ำหนักได้ 114.7 ลดไป 0.7 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ ครับวันนี้ ชกกันที่พิกัด 114 เช่นเดียวกันนะครับก็พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็เป็นนักชกจาก จังหวัดสตูลนะครับเป็นน้องชายของ ชาติพยัคฆ์ครับ ซ้อมที่เกียรติเพชรนะครับมวยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับกับเกาะเต่าครับไม่รู้ว่าใครจะหลับใครจะ อยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนพลอยรุ่งเพชรทีเด็ด 99 วันที่ 24 ธันวาคม 263 62 นะครับที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 263 ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 263 64 นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเดี๋ยวเราไปดูเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือกอท่าเกมหรือกอท่าขายเกมนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมินะครับ ก็เป็นมวยเข่ามวยแข็งแกร่งแข็งแรงเตะต่อยหนักอาวุธหนักอาวุธแรงครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนไม้สังคำสยิ่งเจริญการช่างเมื่อที่ 21 มีนาคม 2564 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเมื่อที่ 17 ตุลาคม 264 ที่วิกหมอชิดครับแบบชูสวนนะครับ วันนี้เจอทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านนะครับ ผมมองว่าวันนี้เกาะเต่านี่ จะลำบากอีกแล้วครับ ผมออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับคู่ที่2ในรายการนะครับผมชอบ ความแข็งแกร่งแข็งแรงความฝีมือเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักเตะ ดักสาดแข้งแทงเข่าเป็นมวยหลักเหลี่ยมดีฉลาดหลักแหลมครับเชิงมวยดีขวางหน้าดันแทงมีศอกวงนอกได้ในดีครับคู่ที่2ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับหรือเชษทุ่งว้าหรือชอสลาวุธยิมนะครับคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเดี๋ยวเราไปต่อคู่ที่3ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับหรือไดมอนด์98หรือศักดิ์บุรีรัมย์ครับหรือวรศักดิ์ยักษ์เกียรติเพชรนะครับเปลี่ยนมาหลายค่ายวันนี้เจอทางด้านวินมรัตนบัณฑิตหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรอัศวินศิษย์สารวัตรเสือหรือโรงเรียนกีฬาเมืองพญาแลวิทยานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรนะครับวันนี้เจอกับนักชกจากบุรีรัมย์ครับอีสานเหนือกับอีสานใต้เจอกันใครจะเป็นหมู่หรือจ่านะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด126 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้มังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงชั่งน้ำหนักได้ 126.3 ลดไป 0.3 ส่วนทางด้านวินมรัตนบัณฑิตชั่งน้ำหนักได้ 126.6 ลดไป 0.6 นะครับสำหรับ2ฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทองนายกทวีปตะพงนะครับก็ชนะคะแนนงาเทาปวราลักษณ์เมื่อที่ 11 เมษายน 264 ที่วิกหมอชิด แล้วก็ ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เมื่อที่ 3 ตุลาคม 264 ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวินมรัตนบัณฑิตกันบ้างหรือเพชรอัศวินศิษย์สารวัตรเสือเก่านะครับฟอร์มหลังก็แพ้น็อกให้กับแมกนัมเกียรติชัชนันเมื่อที่ 20 มีนาคม 264 ที่ลุมพินีไปชกแทนนะครับวันนั้นร่างกายไม่สมบูรณ์ครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงศ์เมื่อที่ 16 ตุลาคม 264 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ ผมอยากจะให้ลองไปที่ทางด้านวินมรัตนบัณฑิตครับเป็นมวยฝีมือดีวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้หนาครับผมมองว่าแรงปะทะนี่ดีกว่าฝีมือนี้วงในอาจจะเป็นรองแต่วงนอกนี่ อาวุธครบเครื่องแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการพัฒนาของวินมรัตนบัณฑิตนี่จะดีขึ้นเรื่อยๆครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงเข่าหลักเหลี่ยมดีครับพัฒนาขึ้นมาวันนี้ออกไปที่ทางด้านวินมรัตนบัณฑิตครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักรบแฟร์เทคหรือชื่อเก่าคือเจ้าแก่นสวนสศิประภายิมหรือนฤนาถสิทธิ์หมอลำบัดเก่านะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับการฟิตซ้อมก็อยู่ที่ค่ายแฟร์เทคนะครับวันนี้เจอทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลัก2หรือสิทธิ์พนมทองนะครับนักชกจากบุรีรัมย์นะครับอีสานใต้ทั้งคู่นะครับจังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์เจอกันครับวันนี้ชกกันที่พิกัด136 ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นมวยถูกคู่ครับทางด้านกิ่งซางเล็กนี่เป็นมวยรุ่นน้องแต่วันนี้จะขึ้นมาทาบชั้นกับทางด้านนักรบแฟร์เทคหรือแก่นสวนศศิประภายิมนะครับในพิกัด137 136 ปอนด์เมื่อเช้านี้นักรบแฟร์เทคชั่งน้ำหนักได้137 ลดไป 1 ปอนด์ส่วนทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลัก2นะครับชั่งน้ำหนักได้ 139.1 ลดไป 3.1 ครับถือว่าลดน้ำหนักเยอะนะครับหน้าหนาวอากาศหนาวแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำน้ำหนักลำบากนะครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่างนะครับกิ่งซางเล็กแต่ว่าเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงครับทรหดวันนี้เจอกับมวยเข่ามวยฝีมืออย่างนักรบแฟร์เทคนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านนักรบแฟร์เทคกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนลุ่งแสงตะวันสภาราชเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2564 ที่ลุมพินีและไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนมาเทียสเซเว่นมวยไทยเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่คือ 2 ฟอร์มหลังของทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลัก2หรือสิทธิ์พนมทองนักชกจากบุรีรัมย์รายนี้กันบ้างนะครับก็2ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนยอดกฤษดายุทธชลบุรีเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 263 ที่เซ็นทรัลโคราชแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนก้องธรณีสสมหมายวันที่ 24 เมษายน 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยนะครับวันนี้เจอทางด้านนักรบแฟร์เทคนี่ครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาครับนักรบแฟร์เทคนี้ได้ลอยได้ยาวได้ใหญ่เข่าในเหนียวส่วนกิ่งซางต่อหลัก2ฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งแทงเข่าครับแล้วก็ ต่อยหมัดแรงปั้มตีเหนียวแน่นครับเหลี่ยมดีกว่าฝีมือดีกว่าแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างยืดเยื้อนี่ผมมองว่าจะลำบากนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในรายการนะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านนักรบแฟร์เทคหรือแก่นสวนสศิประภายิมนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแฟร์เทคที่ชลบุรีนู่นนะครับวันนี้ผมมองว่าอาศัยรูปร่างใหญ่ครับได้เปรียบเป็นมวยขวาบูดูดานสาดแข้งต่อยแรงปั้มลาตีเหนียวแน่นครับมีศอกสวนนี่ครับศอกของนักรบแฟร์เทคนี่อันตรายมากครับมี ก๊อก1ก๊อก2ครับไม่มีหมดแน่นอนครับเป็นมวยเข่าในเกาะติดคิดตังครับวันนี้คู่เอกในรายการครับซึ่งเป็นคู่ที่4ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับหรือแก่นสวนสศิประภาชียิมเก่านะครับผมบอกว่าวันนี้ จัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาต้องยกให้ 5G Bet 11 แล้วก็ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันสกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ต้องรู้จักไทยไผ่นะครับสวัสดีครับขอทุกท่านโชคดีมีชัย